ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์นะครับผม อายุ
ห้าสิบสี่วันนี้
ห้าสิบสี่วันแล้วนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลยตัวใหญ่
ตัวผู้หนึ่ง อันนี้ตัว
นี่ตัวผู้ตัวเมีย
มีตัวผู้ตัวผู้ นี่ตัวผู้
ตัวผู้นะครับ อืมนี่เลย
อาจจะจะจะ
ลงสนามวันแรกเลยดูตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมียจะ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 
ดูตัวเมียหน่อย โอ้โห นี่ครับผมผู้หนึ่งเมียหนึ่ง ทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเดินทาง จัดส่งให้ได้ทั้งทางรถและทางเครื่องบินนะครับ สุนัข น้องหมามีใบเพชรดีกรีเต็มใบนะครับ สามารถแจ้งใบ ได้นะครับ นี่ครับผม เพศผู้หนึ่งแล้วก็เพศเมียหนึ่งหูตัวใหญ่ครับผม นี่ดูทรงเขาครับผม สีมันแผลบเลย นี่ยังไม่ได้กินข้าวเนี่ย โอเคนะครับ